คือในการปฏิบัติธรรมกันนี้ เราทุกคนแหละ จะต้องเป็นผู้มีสติ คอย เอาใจใส่ตนเองอยู่เสมอ อย่าปล่อยปละละเลย การปล่อยปละละเลยปล่อยให้ผ่านไป แล้วก็ มันก็ผิดอยู่เรื่อย ที่เราจะ ทำอะไรไม่ผิด พูดอะไรไม่ผิด หรือคิดอะไรไม่ผิด ก็เพราะว่าเรามีสติควบคุมมันอยู่ สติเป็นสิ่งสำคัญ อย่างควายของพระ มีอยู่ ยังไม่ได้นำมาพูดให้ฟัง หรือฝ่ายคฤหัสถ์ก็ฟังได้ใช้ได้เหมือนกัน ที่สวดในวันปาฏิโมกข์ อาโคจร สัมปันนา อาโคจรพูดว่าไงวะอาโคจร มันหมายความว่าอะไร คือหมายความว่า อาโคจร ความเป็นผู้มีมารยาทดี จะเดินจะเหิน จะก้าวจะย่าง จะมองจะดู จะพูดจะจา ก็ ล้วนเรียบร้อย ไม่ใช่ว่ามีความคึกคะนอง พูดเล่นตลกเฮฮา พูดเรื่องไร้สาระอย่างนี้ไม่ใช่ไม่เป็นอาโคจร คือเป็นผู้ไม่สำรวม แล้วก็ มีจิตใจสงบ ที่มัน ดิ้นรนออกไปทางกายก็ตาม ทางวาจาก็ตาม โดยเฉพาะแล้วทางวาจามันดิ้นรนมากไอ้กิเลส เพราะมันไม่ต้องแบกหามอะไร ปล่อยลมออกมาแล้วก็โพล่ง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 ไป แล้วก็ กิเลสมันได้กินอาหารจากความเพลิดเพลิน หรือความสนุกเฮฮานั่นแหละ กิเลสมันอิ่มเท่านั้น เราไม่รู้มันว่านั่นคือกิเลส คำว่ามีปัญญามีปัญญาคืออะไร เราขาดความสำรวมแล้วก็ไม่มีปัญญา ถ้ามีสติอยู่ปัญญามันก็มี ถ้าเรามีความสำรวมอยู่ จะยิ้มจะหัวอะไรต่างๆไม่ปล่อย ให้มันเป็นไปตาม โลกเขา ผู้ปฏิบัติธรรม อย่างพระพุทธองค์นี่ พระองค์ไม่มีใครเห็นพระพุทธเจ้าหัวเราะตั้งแต่สมัยพุทธกาลมา แม้จะยิ้มเต็มหน้านี่ก็ไม่มี พระองค์วางหน้า วางพระพักตร์ของพระองค์เฉย ถ้ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่ น่าทึ่งน่าขัน ก็เพียงแย้มพระโอษฐ์ เท่านั้นแย้มพระโอษฐ์ก็คือว่า มีที่แก้มบุ๋มๆหน่อยหนึ่ง มีแสดงเห็นทางริมฝีปากเผยอ เห็นลักษณะเพียงเท่านั้น ผู้ใกล้ชิดคือพระอานนท์เป็นผู้รู้จักสังเกต ก็กราบทูลถามทันทีพระองค์เห็นอะไร หรือมีอะไรที่จะ แสดงธรรมให้ฟัง และทุกครั้งที่พระองค์แย้มพระโอษฐ์ จะได้ฟังธรรมที่พระองค์พบที่พระองค์รู้ พระองค์เห็น โดยมากที่ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ เป็นแม่น้ำบ้างเป็นป่าเป็นเขา เป็นป่าทึบบ้างแต่สถานที่เหล่านั้นในอดีตกาล เป็นที่สถานที่สำคัญทั้งสิ้น พระองค์เห็นก็แย้มพระโอษฐ์ เมื่อผ่านไปสถานที่นั้น นี่แหละคือว่า แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่ง อันที่สามนี่สำคัญ เพราะ บางคน ที่เป็นสมณะสารูป หรืออุบาสกอุบาสิกา <coughs> คือโทษเพียงเล็กน้อย ไม่เป็นไร ทำได้ ปล่อยมันผิดได้ นี่สำคัญ นี่ไม่ถูกต้องทีเดียว แม้แต่เล็กน้อยก็ไม่ทำเลยไม่ให้มันผิด มันจึงจะกองคำว่าอาโคจระสัมจระนสัมปันนาหรืออาโคจร พูดภาษาไทย อาโคจรไม่ใช่อาหมายความไม่ไป อาโคจร ความเป็นผู้มีมารยาท ความเป็นผู้มีจิตใจสงบ ความเป็นผู้เห็นโทษเล็กน้อย ก็ไม่ทำ เหมือนว่าเป็นพระนี่เป็นอาบัติทุกกฎไม่เป็นไรคอยแสดงเอา อย่างนี้ไม่ถูก ศีลไม่เป็นปริสุทธิศีล ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือปุถุชนที่สมาทานศีลห้าก็เหมือนกัน เห็นว่าเล็กน้อย หรือพูดเสียดสีผู้อื่นบ้างมันเล็กน้อยเท่านั้น หรือพูด แขวะควักผู้อื่นบ้าง พูดเปรียบเปรยบ้าง เล็กน้อย ถ้าเป็นผู้ที่มี อาโคจรดีแล้วเรียกว่า จะไม่กล่าวเช่นนั้น จะไม่พูดเช่นนั้น เพราะว่าการที่ พูดออกไปอย่างหนึ่งอย่างใด มันต้องไปกระทบกระเทือนผู้หนึ่งผู้ใดเข้า การที่ไปกระทบกระเทือนต่อผู้หนึ่งผู้ใดนั่นแหละ เป็นการเบียดเบียนเขา เบียดเบียนผู้อื่น ผิดในองค์มรรคองค์ที่สองนะ ความดีในความไม่คิดเบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น คงอย่างนั้นเลย ที่เราผู้ปฏิบัติธรรม เพื่อพระนิพพาน เราก็ต้องยึดมรรคอยู่นี้ให้มั่นคง จะปล่อยให้ละหลวมหย่อนยาน ไม่ได้ โดยมาก ก็ที่มันเละเทะ หรือเหลวไหล ก็นี่แหละ มันขาด มารยาท จิตขาดความสงบ เห็นได้โทษเล็กน้อยแล้วมันก็ ยังทำ ไม่อดกลั้น ไม่เห็นถึงโทษ ก็เหมือนกับว่ามันเมล็ดงา มันเม็ดเล็กๆถ้าเราเก็บมันใส่ในถุง เราเก็บครั้งละเม็ดละเม็ดเนี่ย สักครึ่งวันหนึ่ง มันก็เต็มถุงได้นี่แหละ เล็กน้อยเท่านั้นเอง เช่นเดียวกันกับโทษเล็กน้อย ถ้าเราทำอยู่บ่อยทำในวันหนึ่งหลายสิบครั้ง มันจะไม่มากเป็นโทษมากยังไง มันก็มากขึ้น ความมีปัญญาก็คือรู้ความเป็นจริงอย่างนี้เรียกว่ามีปัญญา การที่ไม่รู้ความเป็นจริง ไม่เป็นผู้สำรวม มันก็ต้องไปอย่างนั้น และที่มันขาด <coughs> ยิ่งเป็นภิกษุสามเณร ที่ทำให้ขาดความเลื่อมใส ก็นี่ อาโคจรนี่แหละ บุคคลภายนอกหรือประชาชนที่เข้ามาทำบุญทำทาน เขาเห็นความประพฤติของเรา ยังแย่กันบ้าง ยังจี้กันบ้างจี้นั่นผิด โทษสูงแล้ว ภิกษุจี้ภิกษุ ภิกษุประหารภิกษุจะตีกันด้วยมือเรียกว่าประหาร ไม่ใช่หมายถึงเอา มีดเอาดาบมาฟันกันเรียกว่าประหาร ตามภาษาธรรมะ เอามือไปตีนี่เรียกว่าประหาร ยกมือขึ้นจะตีเขานี่เตรียมจะประหารผู้อื่น ก็ผิดแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ผิดเล็กผิดใหญ่ ให้เรา ก็อะไรอะไรก็ตาม ที่ว่า เราจะต้องเป็นผู้มีสติ ให้มันทัน จะพูด อะไรจิตมันคิดแล้วว่าควรพูดหรือไม่ เรื่องนี้ พูดแล้วมันเป็นสาระประโยชน์อะไร พระธรรมะ หรือพูดเพื่อความสนุก เพื่อความ รื่นเริง ให้ได้หัวเราะกันเล่น เพราะว่าเป็นความดี อันนี้ผู้บางคนบางองค์ เขามีนิสัยตลกขนองอยู่เป็นนิสัยตั้งแต่คฤหัสถ์มา เมื่อมาบวชเป็นพระก็ยังตลกเหมือนคฤหัสถ์มันก็ไม่ใช่พระมันเป็นคฤหัสถ์ เพราะพระนี่มันต้องรับศีล ต้องรักษาศีล ในพระปาติโมกข์ก็ตั้ง227แล้ว ยังนอกพระปาติโมกข์ก็ยังต้องรักษาด้วย ถ้ายังต้องมีอินทรีย์สังวรด้วย ไอ้อินทรีย์สังวรนั่นแหละ เป็นตัวอาโคจร ให้เราเข้าใจถูกต้อง อันนี้ผู้ที่จะปฏิบัติ ให้ถึงพระนิพพานนั้นท่านบอกว่า ละห้า ละองค์ห้า ประกอบด้วยองค์หก ฟังแล้วมันก็ปวดเศียร ปวดศีรษะ ไม่รู้อะไร ละองค์ห้า แล้วก็ไอ้ประกอบด้วยองค์หก ไม่รู้อะไรเองเหมือนกัน ละองค์ห้า ก็คือละ นิวรณ์นั่นเอง คือละกามฉันทะกามฉัน ความรักใคร่พอใจ ความรักใคร่ความพอใจในรสอาหาร ความรักใคร่ในรูป ความพอใจในเสียงที่ไพเราะ ความพอใจใน <coughs> รูปเสียงกลิ่น ในรสอาหาร ความพอใจในสิ่งที่กระทบกาย ว่ามันเย็นสบายดี ที่นอนนี้นุ่มดี ผ้านี้เอามาห่ม มันสวยงามดีแนบเนื้อ และเป็นมันระยับ นั่น อันนี้ คือกามฉันท์เป็นกามฉันท์ เป็นกามคุณ เป็นพวกราคะ ตัวที่สอง คือพยาบาท ที่โกรธแล้วมันไม่หาย เรียกว่าพยาบาท โกรธผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม มันผูกอยู่ที่จิตนั่น เรียกว่าพยาบาท วันหนึ่งแล้วก็ยังไม่หาย2 วันก็ยังไม่หาย บางทีเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่หาย เช่นบางคนของเรานี่มีอยู่ ไม่รู้เป็นยังไง ไอ้กระต้นเสาหรือ ไอ้ภูเขาฟันเมืองนี่มันไม่ไปโกรธมันมั่ง มันจะรู้สึกอะไรบ้างไหม ที่ชอบผูกพยาบาทอยู่ โกรธภูเขาฟันเมืองก้อนหินนั่น ผูกพยาบาทมันไว้ หรือไปด่ามันทุกวันก็ได้ภูเขานั่น อย่าไปด่าเทวดาเขา ด่าภูเขาก้อนหินนั่น มันโกรธนักหรือเอาค้อนไปทุบมันก็ได้ ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ความผูกพยาบาทบุคคลผู้อื่นนี่ มันไม่ดีแน่ เพราะว่าเมื่อผูกพยาบาทอยู่แล้ว หูตาของตน มันก็คอยจับผิดเขาอยู่เรื่อย ตาคอยดูคนนั้นทำ อย่างนั้นอย่างนี้หูคอยฟังมันพูดอะไร นินทาเราหรือเปล่า คอยเงี่ยหูฟังคอยจับผิด หาความสุขไม่ได้ คนที่ชอบผูกพยาบาท นี่ก็เป็นนิวรณ์ตัวที่สอง ตัวที่สามก็คือ ความมีจิตใจหดหู่ จิตใจเหี่ยวแห้ง หรือ ง่วงเหงาเหานอน หรือรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีกำลังไม่มีแรง <coughs> แล้วก็ไม่อยากจะทำความเพียร นั่นคือตัวที่สามที่เรียกว่าถีนมิทธะ ถ้าทำตัวนี้แหละตัวที่สามนี่แหละ เป็นธรรมที่กั้นตัวปัญญา ที่เราจะมีปัญญาอะไรได้ ถ้ามันหลับเสียแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องทั้งนั้น การที่เราฟังอยู่รู้อยู่ มีสติอยู่ตลอดเวลา เราก็เป็นผู้มีปัญญาแน่นอน แล้วตัวที่ สี่ก็เหมือนกัน ไอ้ตัว มันคิดนั่นคิดนี่ จ้องนั่นจ้องนี่มองนั่นมองนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากไปนั่นไปนี่มันยุ่งไปซะหมด อันคือตัวฟุ้งซ่าน ถ้าฟุ้งซ่านนี่ ถ้ารุนแรงจริงแล้วก็ มันเหมือนคนบ้านั่นแหละ แค่พาแค่ผ่อนก็มี มันได้ถึงขนาดนั้น อันนี้ถ้าเรามีสติอยู่ พอมันขึ้นมาไอ้นี่มันตัวฟุ้งซ่าน เราก็ละมันเสีย บังสกุลมันลงไป ถ้าเรามีสติ คุมมันอยู่แล้ว จิตมันดิ้นรนไปไม่ได้นานหรอก มันก็ต้องดับ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ใช่อะไรเที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้น มันจะเกิดแล้วมันจะอยู่เป็น ปีเป็นร้อยปีก็หาไม่ มันไม่มีอะไรเที่ยง มันต้องดับแต่มันดับของมันเอง อย่างนั้นเรียกว่า เจ้าตัวไม่มีปัญญา ถ้าเราดับมันด้วยเพราะปัญญาว่านี่เป็นโทษ เป็นของไม่ดี คือละมันเสีย ว่าจิตไม่รับ มันก็ดับเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวที่ห้า ก็ คือความสงสัย ต่างๆนั่นแหละ สงสัยในศีลสงสัยในธรรมะก็หนึ่งก็ได้ สงสัยในสมาธิที่ตนนั่งปฏิบัติอยู่มันถูกหรือมันผิดอย่างไรก็ไม่รู้ อย่างนี้มันไปถามใครล่ะ ใจของใครล่ะที่นั่งอยู่ ใจของตนเอง แล้วไปถามผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็มีใจของเขาอยู่ แล้วเขาจะมารู้นั่งในใจเราได้เมื่อไหร่ว่ามันเป็นอย่างไร มันตั้งได้หรือไม่ได้ เราต้องรู้ของเราเองจึงเรียกว่ามีปัญญา การที่สงสัยนั่นแหละ แล้วสงสัยนี่มันสงสัยหมดทุกอย่างของเล็กน้อยมันก็สงสัย สงสัยจนพ้นขอบเขตไป ไปทำลายความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลย สัมมาทิฏฐิคือความเห็นตรง มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เช่นถึงกับว่า ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ไม่เชื่อว่าพระธรรมพระสงฆ์มีจริง นรกสวรรค์กรรมอะไรไม่มีทั้งนั้น สงสัยถึงอย่างนี้ก็มี เคยพบมาแล้วเหมือนกัน นั่นไปไกล ไปลึกมาก ถ้าผิดพลาดเช่นนั้น คือทำบางอย่างที่เรายังเข้าไม่ได้ไม่ถึง แต่มีกล่าวไว้ ในพระธรรม เราจะไปสงสัยว่าไม่จริง จริงบ้างไม่จริงมามันไม่ได้ เราต้องมีปัญญาที่ว่า เรายังปฏิบัติไม่ถึง จิตของเรายังไม่ถึง เราจะต้องฝึกฝนตนให้มาก มีความเพียรให้มาก มันก็เข้าได้เข้าถึง เพราะสิ่งใดที่พระพุทธองค์ บัญญัติไว้แล้วนั้น มันเป็นความจริงทั้งสิ้น ไม่มีอะไรที่ไม่จริง ที่ว่าจริงสมมุติ ที่โลกเขาเรียกนั่นเรียกนี่กัน ก็เป็นความจริงของโลก จริงบัญญัติในธรรมะที่พระพุทธเจ้าเรียงหมวดหมู่ของธรรม ตั้งแต่ศีลตั้งแต่ธรรม ทั้งหมด เป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ ตั้งแต่หมวด2หมวด3หมวด4จนถึงหมวด10เป็น10หมวด ศีลก็มีเป็นหมวดหมวดเป็นวรรคเป็นตอนเหมือนกัน นั่น แล้วก็มีจารึกลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว โดยการสังคายนา3 ครั้ง ที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว จึงเรียกว่าจริงบัญญัติ แต่ที่เรายังรู้ไม่ถึง เราเข้าไม่ถึงนั่นเอง ทำให้เราสงสัย นี่เราก็ต้องการจะแก้สงสัยได้ก็คือมีความเชื่อในพระรัตนตรัยนั่นแหละ ว่าเป็นของมีจริง คือพระธรรมนั้นเป็นของจริง เราต้องมีเหตุผลอย่างนี้ นี่ทั้งห้านี้ท่านเรียกว่า พระองค์สอนว่าให้ละเสีย แล้วประกอบด้วยองค์หก องค์หกก็คืออายตนะทั้งหกนะ นั่นเอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราสำรวมระมัดระวัง ทั้งหกอย่าง อย่ามันไปผิดศีล อย่ามันไปผิดธรรม การที่มันมองรูปแล้วจะรับมาดีหรือไม่ดีสวยหรือไม่สวยงามไม่งาม หรือน่าเกลียดน่าชัง ก็มันอยู่ที่ใจ ใจมันเป็นผู้บอกเรา ผู้ที่มีความฉลาดใจต้องเป็นกลาง จะดีหรือจะชั่วก็ไม่รับเข้ามา เพราะมันไม่เป็นประโยชน์อะไร ทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งโผฏฐัพพะ ก็ให้เรามีขันธ์ห้าสบายอยู่ตามกิเลสเท่านั้นเอง ในเมื่อเราปฏิบัติธรรมะเพื่อพระนิพพานแล้ว สิ่งเหล่านี้ เราต้องมีสติควบคุมมันให้อยู่ตลอดเวลา สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ใจ ให้เรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาคุมสิ่งเหล่านี้ได้ตลอดเวลา คือเพียรสี่นั่น เป็นตัวคุม ระลึกถึงเพียรสี่นั่น ระวังไม่บาป เกิดขึ้นในจิตใจ เช่นรับเอารูปที่สวยเข้ามา ก็จิตเป็นราคะ รับเอารูปที่ไม่สวยเข้ามา ก็จิตก็เป็นฝ่ายโทสะ หรือวิภวตัณหา มันเข้าไปหาตัณหาอีก จิตสวยแล้วก็เห็นรูปสวย ฟังเสียงเพลงเพราะ กินอาหารมีรสอร่อย ได้นอน ลมพัดเย็นสบาย รูปเสียงกลิ่นรส มีกลิ่นร้องดอกมะลิหอมชื่นใจ แล้วก็รับเข้าไป นั่นราคะ ถ้ามีสติอยู่ ไอ้จมูกมันก็ต้องรู้กลิ่นนะแต่ไม่รับเข้าไปว่าพอใจหรือไม่พอใจ ให้วางเฉยเสียได้ จิตเป็นกลาง มันก็ไม่เป็นกิเลส นี่ ถ้าเราเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกนี่แล้ว <coughs> แน่นอนที่สุด เราก็ จะชำนะมารคือกิเลสมารได้ จบเพียง